EVO กำลังแรงนะช่วงนี้คุณ Touch Turtle นะฮะ รบกวนพี่ๆแนะนำเรื่องเทอร์โบหน่อยครับ เครื่อง สองพัน กับ สี่ร้อยห้าสิบ ม้า อ่าอย่างเช่น สี่ จี หกสาม จะใช้เทอร์โบรุ่นไหนดีนะครับ อย่างเช่น โบ EVO Up เก้า Up ใบ ศูนย์หก ยี่สิบ จี ยี่สิบห้า จี เอช เค จี ที ทู อะไรพวกเนี้ย นะฮะ แนะนำยังไงดีสงสัยบ้า EVO แล้วเราเนี่ย อ่าโอเคครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่อง EVO ตระกูลแบบ เจ็ดแปดเก้า ซึ่งมันมีกำลังมากพออยู่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้ใช้เทอร์โบ EVO เก้า อัพใบ อย่างที่คุณบอกอ่ะนี่แสดงว่าศึกษามาเหมือนกันนะเนี่ย นะครับอัพใบเพราะใบหน้าก็ถือว่าขับสนุกแล้วนะฮะขับสนุกมาก สี่ร้อยห้าสิบ ม้าเนี่ยได้แน่นอน ส่วน อ่า ศูนย์หก ยี่สิบ จี เนี่ย ไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่า สมรรถนะเนี่ยใกล้ๆกับเทอร์โบ EVO เก้า อัพใบ แต่คุณต้องตี header ใหม่ นะครับ เพราะว่าเทอร์โบ EVO เนี่ยปกติเป็นเทอร์โบหมุนซ้าย มันจะปักหน้าลงอย่างนี้ สมมุติหน้ารถนะ หมุนปุ๊บมันจะปักหน้าลงอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเทอร์โบหมุนขวามันจะกลับทาง แบบเทอร์โบทั่วไปเนี่ย เพราะนะคุณต้องสร้าง header ใหม่ ตีท่ออินเตอร์ใหม่ นั่นนู่นนี่ใหม่หมดเลย แล้วก็ได้แรงม้าพอกัน ไม่คุ้ม นะฮะ แต่ถ้าคุณจะใส่ ยี่สิบห้า จี เนี่ย มันใหญ่ มันค่อนข้างใหญ่ ถ้าไส้ในไม่ได้ทำอะไรเนี่ย มันจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็ต้องทำ up มีคงมี cam อะไรนิดหน่อยนะครับ up ให้มันเพิ่มแรงม้ามันหน่อย ถึงจะใช้ ยี่สิบห้า จี ได้อย่างคุ้มค่า คุ้มค่าตัวมันนะนะ ส่วน เอส เค เอส จี ที ทู เทอร์โบนะ ไม่ใช่ wastegate ก็จะ เล็กไปหน่อย ไม่ใช่เล็กไปหน่อย คือมันเป็นเทอร์โบที่มาไว มาไวมาก แต่ก็หมดไว แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสั้นไปหน่อย แต่ถ้าคุณเป็นนักเลงสามเกียร์เนี่ยใช่เลย นะครับ ส่วนกาเลต ก็จะเป็นพวกอ่า จี ยี่สิบห้า อะไรประมาณพวกนี้ครับ ก็จะขับได้อย่างเหมาะสมนะครับ ขับได้สนุก นะ ส่วนใหญ่ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกัน ก็ขอเป็นแนะนำเป็นพวก gen ใหม่ๆหน่อยแล้วกัน อย่างอย่าง gen เก่าเนี่ยก็พวก หนึ่ง สอง สาม เนี่ยจริงๆแล้วก็ สามารถก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าบุคลิกเครื่องอาจจะต่างกัน กำลังม้าน้อยก็ต้องทำเครื่อง มาหาเทอร์โบนิดนึง หรือถ้า เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไอ้เครื่อง EVO gen ใหม่ๆ เจ็ด แปด เก้า เนี่ย โดยเฉพาะ แปด หรือ เก้า เนี่ย มันมี MIVEC ซึ่ง เก้า มันก็มีมี MIVEC ใช่ มันปรับ แอดวง Advanced Cam กระดิก cam ได้ด้วยนะครับ มันยิ่งได้เปรียบเลย มันทำนิดหน่อยมันก็แรงแล้วนะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าอย่าง gen เก่ามันจะเอา สี่ร้อยห้าสิบ ม้าเนี่ย มันก็ต้องมีไส้มี cam อะไรกันหน่อยนะครับ ตามสภาพ และอีกข้อหนึ่งเอาเทอร์โบของกระบะใส่เก๋งหรือเก๋งใส่กระบะได้ไหมครับ อย่างเช่น สี่ จี หกสาม บวก ที ดี ศูนย์แปด หรือ เอฟ ห้าห้า แล้วก็ สี่ เจ เจ อี สุบวก Precision อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แยกกันเป็นเบนซินดีเซลดีกว่านะครับ อย่างเทอร์โบสำหรับเครื่องดีเซลอย่าง ผมน่า ที ดี ศูนย์แปด นะผมว่าน่าคุณน่าจะเป็น ที เอฟ ศูนย์แปด ป่ะ ถ้าเป็นดีเซลนะอ่ะตีว่า ที เอฟ ศูนย์แปด แล้วกัน ที เอฟ ศูนย์แปด เนี่ยเป็นเทอร์โบพวกหัวลาก เทอร์โบใหญ่ใหญ่จริงแต่รอบต่ำ สำหรับเครื่องดีเซลใหญ่ๆรอบมัน สองพัน กว่าเท่านั้นเองอ่ะ เอ่อไม่ได้เอามาใส่ได้ทั้งลูกส่วนใหญ่ก็คือเอามาใส่แล้วเขาก็ต้องไล่ใบใหม่มันซึ่งมันตรงกับพวกเครื่องดีเซลไงคือพวกเนี้ย character มันได้กันเขาก็เลยในรถ drag เนี่ยเขาก็จะเน้นพวก ยังไงก็ต้องมี ที เอฟ ศูนย์แปด ให้เห็น นะครับ ส่วน เทอร์โบที่เป็นแบบพวก Precision อะไรบางคนก็ใช้แต่ทีนี้ก็ต้องไล่เบอร์ไล่อะไรให้ถูกนะครับก็ ให้มันเหมาะสำหรับบุคลิกของเครื่องอย่างเบนซินเป็นเครื่องรอบสูงก็ต้องเป็นเป็นใบอีกลักษณะหนึ่ง นะฮะ ซึ่งอ่า อย่างถ้าพวกเทอร์โบใบเยอะอย่างใบหลังเยอะๆเนี่ย พวกนี้ต้นดีแต่ปลายอั้น ถ้าเกิดว่าใบหลังน้อยก็ ต้นเนี่ยช้าหน่อยนะครับเพราะว่ากว่ามันจะกินลมใบมันน้อยไงแต่ว่าถ้าเป็นความเร็วปลายพอหมุนรอบเยอะๆเนี่ยช่วงระหว่างใบมันกว้าง ไอเสียมันก็จะ flow ได้ดีกว่า ครับก็มีรายละเอียดเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้มันมีโครงหล่อโครงไล่อะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตรของแต่ละที่นะฮะ มันเยอะมากจริงๆ แล้วก็ส่วน เอฟ ห้าสิบห้า เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะ เอฟ ห้าสิบห้า เนี่ยมันอยู่ในเบนซินมันก็มีอยู่ในดีเซลมันก็มี ถ้าเป็นอยู่ในเบนซินมันก็เป็นเทอร์โบ standard ของ อาร์ สามสิบห้า ใช้สองลูก นะครับถ้าเป็นอยู่ในดีเซลก็อยู่ในพวกอ่าอีซู ตัวนอกนะครับพวกอ่าเครื่อง สามพัน พวกสี่ล้อพวก อ่าสี่ล้อใหญ่อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็อย่างเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า เนี่ยมันก็จะเป็นเทอร์โบที่ได้แรงม้าอย่างที่คุณต้องการเนี่ยอย่าง สี่ร้อยห้าสิบ ม้าเนี่ย เอฟ ห้าสิบห้า ได้แน่นอนแล้วก็เป็นเทอร์โบที่ขับสนุกมันก็เลยเป็นของที่มัน นิยมมากนะตอนนี้ได้ ได้ต้นได้กลางได้ปลายนะครับแล้วก็ ไม่รอรอบมากถ้าคุณไปใส่ ที เอฟ ศูนย์แปด รถใช้งานเนี่ยรอรอบชิบหายเลยนะครับ ส่วนการจูนรถนะครับข้อสองการจูนรถรถ drag รถ circuit รถ อะไรรถซิ่งถนน ผมไม่แนะนำไม่ผมไม่อยากใช้คำนี้เลยก็บอกว่าเป็นรถ modify ก็แล้วกันนะฮะกราฟแรงม้าจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ต้องบอก tuner ใช่ไหมครับว่าจะขับแบบไหน ตรงนี้เนี่ย ไม่เหมือน รถ drag คือรถ drag กดคันเร่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา ในระยะสั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสามารถเปิดความแรงได้เต็มที่ ไม่ต้องสน response ไม่ต้องสนการตอบสนองในรอบต่ำและกลางเลย แต่รถ circuit กับรถถนนเนี่ยจะคล้ายกันคือไม่ใช่ มันต้องมีการเดินคันเร่งมันเปอร์เซ็นต์คันเร่งมันเยอะสมมติว่า เบรก แล้วจะออกโค้ง เดินคันเร่งรถต้องมา รถ circuit ไม่ใช่เบรกปุ๊บจะออกปุ๊บกระทืบเบรกกระทืบไม่ใช่ไม่เหมือนกันครับรถ circuit ต้องมีการแต่งคันเร่งเลียคันเร่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้อง linear คือมันต้องมาสม่ำเสมอและ smooth นะครับ มันถึงเป็นรถที่เร็วและขับดีในโค้งเพราะว่า circuit เป็นรถที่ต้องเร็วในโค้ง เป็นหลักนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ย เราก็ต้องบอกว่าคนต้องบอกตั้งแต่คนทำเครื่องเลยคุณต้องกำหนดตัวเองก่อนว่าคุณต้องการใช้รถแบบนี้ยังไง อ่ะพี่ผมต้องการวิ่ง circuit นะเขาก็จะเซตเครื่องให้แบบนึง tuner ก็ต้องจูนอีกแบบนึงนะครับจริงๆรถรถ circuit เนี่ยมันจะรายละเอียดมันเยอะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีการใช้คันเร่งหลายย่าน คนจูนต้องละเอียด นะครับก็ประมาณนั้น คำถามสุดท้ายนะครับการที่เหยียบคันเร่งให้รอบตัดในรถเดิมผลเสียคืออะไรครับ ผลเสียคือไม่มีผลดี ผมตอบงี้แล้วกัน นะครับก็ ที่คุณเห็นรอบตัดเนี่ยมัน มันรอบมันตึ้ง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 เนี่ยคือพอมันถึงรอบที่เขากำหนดปุ๊บเขาก็ตัด ระบบน้ำมันกับระบบไฟพอรอบมันถอยลงมาหน่อยปุ๊บมันก็ทำงานปกติแล้วมันก็ขึ้นไปมันก็ตัดมันก็ตัดอีกมันก็ตัดไปตัดมามันก็เลยเป็นอย่างนี้ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเหยียบให้มันอย่างนั้นเลยนะครับ อ่า หรือจุดประสงค์การเหยียบคือให้มันยิงปุ้งปั้งไฟออกครับ เรียกว่า anti-lag ถูกไหม อ่า ต้องแยกนะครับอ่ารถ standard ไม่มีนะครับส่วน anti-lag เนี่ยอันนี้ก็ จะมีการเข้าใจกันไปหลายแบบนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยที่คุณเห็นเขาเหยียบคันเร่งโอ้เหยียบคันเร่งแล้วปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยอันนี้คือ misfiring นะครับ จุดเริ่มต้นมาจาก misfiring คือการจุดระเบิดผิดจังหวะ มันเป็นการจุดระเบิดในจังหวะคาย อ่าจังหวะแล้วจังหวะคายไอเสียเปิด ปุ๊บมันมีน้ำมันนะครับน้ำมันน้ำมันกับส่วนผสมที่เข้มข้นอยู่ หัวเทียนไปจุดตอนคายปุ๊บมันกลายเป็นปุ้งแล้วมันระเบิดออกนอกห้องเผาไหม้คือระเบิดผ่านวาล์วไอเสียแล้วออกมาดันเทอร์โบ มันก็เลยเป็นลูกไฟออกมาโดยเฉพาะโรตารี่เนี่ยชัดเจนเพราะว่าโรตารี่แม่งไม่มีวาล์วไงแม่งไม่มี cam ไม่มีอะไรบังมันเลยแล้วออกมาปุ๊บมันถึงไฟแลบยาวๆได้ นะฮะคือการจุดระเบิดผิดจังหวะ misfiring ตรงตัวนะครับไม่ได้แรงนะไม่มีแรงเพียงแต่ว่า เหตุผลที่เขาทำเนี่ยคือเพื่อให้ ไฟเนี่ยแรงดันสูงเนี่ยออกมาปุ๊บเพื่อที่จะเตะให้เทอร์โบมันหมุนสังเกตว่าถ้ารถที่ กด misfiring ปุ้ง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 เนี่ยวัด boost แม่งตีอย่างนี้เลยนะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือเทอร์โบแม่งพังไว แต่สมัยก่อนรถพี่ออฟหาไทยเนี่ย EVO คันที่วิ่งได้แชมป์ Souped Up สองพัน สองพันสาม เอ่อ เทอร์โบแม่งถอดออกมาเนี่ยขนาดเทอร์โบเคเรียกว่าเหนียวเหนียวนะถอดออกมาเนี่ยใบหลังก็กร่อน นะครับต้องระวังเพราะว่ามันระเบิดมาแรงและความร้อนมันสูงมาก นะครับจังหวะต่อมาคือจังหวะ anti-lag anti-lag คือ misfiring นั่นแหละแต่ใช้ตอนยกคันเร่ง เหยียบคันเร่งไปอู้ยกคันเร่งปุ๊บปั้งยกคันเร่งปั้งเนี่ยเพราะว่าเขาให้มันจุดเพื่อทำให้ Turbo มันไม่มันยังหมุนอยู่เวลาเรายกคันเร่งเนี่ย boost มันจะตกแต่ถ้าเกิดมันมีแรงระเบิดมาปั้ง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 เนี่ย boost มันยังรออยู่สามารถเวลาสมมติว่า เราเปลี่ยนเกียร์หนึ่ง เหยียบถอนปุ๊บมันปั้งปุ๊บ boost มันยังมาปุ๊บสับสองมันยังไปต่อได้ อะไรประมาณนี้นะฮะนั่นคือ anti-lag lag ก็คือรอรอบ anti-lag ก็คือไม่ให้มันรอรอบนั่นเอง อันที่สามคือ launch control นะครับก็หลักการเดียวกันแต่ว่าเอามาใช้ในการออกตัว ที่เวลาก่อนออกตัวคุณเห็นปัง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 เนี่ยแหละประมาณนั้นคือเขาตอนนี้คือปังปังเนี่ยเพื่อให้ boost มันมารอก่อน รถ drag จะใช้เยอะ นะครับก็ให้ boost มันมารอก่อน แล้วก็ให้แรงระเบิดเนี่ยมันไปปั่นให้ Turbo ทำงานปุ๊บแต่เงื่อนไขคือ พอยกคันเร่ง ยกคันเร่งปุ๊บพอความเร็วเริ่มมี speed sensor เริ่มจับได้ว่ารถเริ่มออกตัวไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ย ก็ระบบ mid ระบบ launch control หรือ misfiring เนี่ยต้องตัด เพื่อที่จะกลับมาจุดระเบิดปกติ บางคนลืม ออกไปปุ๊บแม่งไม่ตัดมันก็อื้อปึ้ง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 ออกไปเนี่ยมันมันขับไม่ได้นะครับพอออกไปปุ๊บระบบตัดมันก็ boost รถมันก็พุ่งไปตามปกติ นะครับ โดยหลักประมาณนี้ครับ